สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราเปิดเทอมใหม่แล้วนะคะ เราก็จะมาในหน่วยของก้าวใหม่ได้ เรียนรู้นะคะ ซึ่ง วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองควนลังหนึ่งของเรานะคะ เอาเดี๋ยวคุณครูให้ดูไปทำคลิปนี้นี้เลยนะคะ เอาเราไปดูกันเลยค่ะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
เป็นอย่างไรบ้างคะ เราได้ดูคลิปกันไปแล้ว เอ่อ เราก็จะได้ทราบ เกี่ยวกับ รายละเอียดของศูนย์ ชัดขึ้นนะคะ แล้วก็เพราะว่าเด็กๆยังไม่เคยได้เข้ามาดู ทุกส่วนของอาคาร แล้วก็วันนี้คุณครูก็ ให้นักเรียนได้ดูในคลิป นักเรียนก็จะได้เห็นว่าที่ศูนย์ของเรามีอะไรบ้าง อย่างเช่น อาคารเรียน ห้องเรียน สนาม สนามเด็กเล่น โรงอาหาร ห้องน้ำ และก็ ส่วนต่างๆที่อยู่ใน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะบางคนยังไม่เคยได้เข้าไปข้างในห้องเรียนของตัวเองก็ยังไม่เคยได้เข้าไป ซึ่งในภายในห้องเรียนของเราก็จะมี หนังสือนิทานหนังสือการ์ตูนและก็ ของเล่นมากมายหลากหลายนะคะเด็กบางคนยังไม่เคยได้ เข้าไปเล่นของเล่นเลยใช่ไหมคะเพราะว่าเราเกิดสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิดนี้อยู่มาเป็นเวลา สามปีแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ปีที่แล้วเราก็ไม่ได้เข้ามาเรียนมาเรียนหนังสือเลยคุณครูก็เลยได้ให้ดูใน ในคลิปวิดีโอว่าภายในอาคารของเราเป็นยังไงใช่ไหมคะวันนี้คุณครูก็ ให้นักเรียนได้ระบายสี รูปศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะหรือรูปโรงเรียนของเรานะคะวันนี้คุณครูก็มีแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ